ถ้ามันมืดกุกมืดกองบ่เห็นหน้าบ่เห็นหลังบ่เห็นหน้าเจ้าของ อารมณ์เสียมื้อนี้ทุกคน บักห่าขัวนะครับ นางหน้ามันก็เบื่อ ซ้ำผู้ชายเบิดคือหัวปอดมันดอก เห็นว่าเฮาเอาอกเอาใจเพิ่นแฮง เฮาเอาอกเอาใจเพิ่นตอนนี้แฮงเฮ็ดใส่เฮา เออ บ่เฮ็ดใส่ข้อยก็ได้ดอก ผู้ชายก็หาเอาใหม่ก็ได้ มื้อนี้นะมากลนบักถั่วดินทุกคน แดด แดด แดดแท้แดดว่า แดดโพดแดดโพ อยู่กลางเดิ่นกลางทุ่งนา ก็มีคนมาซื้อนำเพิ่นได้ที่หลังให้เบิ่งก่อน มีคนมาซื้อนำเพิ่นฮอดสวนเฮ้ยนะ เห็นบ่ จักคือจะว่ามือ คือจะว่าบ่เห็นหน้าเห็นหลังเบิ่ง มีคนมาซื้อฮอดสวน จักโลเท่าใดเนาะเฮ้ย ตอนนางเปิดกล้อง จักนางลงเว้าทุกคน เฮาคึดหืนแฮงแล้วเว้าทั่วทีปทั่วแดน มาซื้อฮอดสวนบ่ มาแต่บ้านใด เจ้ามาแต่
แถวๆ นี้แหละ
โอ้ ไฟไหม้ยังคือพอลุกวุ่นๆ ซ้ำไฟไหม้ฮ้านเฟือง โอ้ ยังหลาย ยายแอนก็ยังหลายอยู่ ทันได้แล้ว <coughs> จุ่มไปตามภาษาทุกคนเด้อ เพิ่นมาซื้อฮอด มาซื้อฮอดพี้ แดดก็ฮ้อน โทรศัพท์ฮ้อนดูดๆ เลย มันในป่าถั่วดินทุกคน ยังกว้างๆ เลย มากวนใส่เพิ่นนี่ก็นั่งอยู่เฮือนซื่อๆ เฮ้ย มากวนใส่เพิ่น สุขุสุคนว่าเฮ้ย ภาษีหัวขวัญนาง มากวนใส่เพิ่นนี่กว่าอยู่เฮือนอยู่ซาน นี่บ่ได้อยู่เฮือน บ่ได้อยู่ซาน อยู่เฮือน มากวนใส่ข้าเจ้า ใส่ยายแต้วยายจิก นี่กว่านั่งอยู่ซื่อๆ ดิ หน้าไฮ่บักใหญ่ ผ้ากระทั่งดังทุกคน ดังหวนๆ อยู่ กลางเต็นท์กุน อันนี้ก็ใส่กระต่ารถมาทุกคน อันยาดีหมดลูกย้อน มาฮอดอันครึ่งทาง เพราะว่าทางมันบ่ดีเนาะทุกคน มันเต้นออกจากกระต่า เพราะว่าใครแต่มันบ่แตกเนาะ ก็พานะหลุดบ่นี่นี่ นางจะมาจ่ม จะมาด่าชุดกลางทาง อันโมโหบวกกับความมัน บวกกับพายุมาพัดหว่างใดนี่แหละ ตามประสาของนางน่ะทุกคน บ่ อย่าว่าถือสาหาหน้านางเด้อ มาไปก้นหมากถั่วดินนำเพิ่นเลย เว้าม่วนชวนคุย คือสิบ่ฮ่ม คือสิบ่แดดเนาะเฮ้ย อ้าว เดี๋ยวเพิ่นโกนกองไว้กองไว้ แม่นความอยู่ฮ่ม
แดดก็ง่ายไปตาม
แม่น เย็นโหยๆ พอไปพอมา ยายแม่มัน คุณยายมุนน่ะถ่าปิดอยู่เฮือน
มันบ่ได้หลาย เด็กน้อยฮอดแล้วประมาณ
พ่ออยู่หัวโค้ง หัวโปม พ่ออยู่คลองน้ำ
ตัดตอบแล้ว
เพิ่นกินข้าว นาตาลีน่ะบ่ได้กิน เฮากินมาแต่เฮือนแล้ว
มันไปป้ายไว้กกไม้ก็ได้ยินหมดแล้ว
บ่ได้ถือขากล้องมาทุกคน เป็นขากล้องเอง เก็บใส่ถัง มีคนมาซื้อฮอดหม่องฮอดบ่อนได้ ผู้มาซื้อก็มาแต่หลัก 35 หลัก 36
แดงมันไปเบิด
ทางพุ้นก็ผ้าฮ้องผ้าดังทุกคน หุ่นๆ มาพุ้น
ไปรอเงินแบงค์พันนะมีลิงเลย
เออ พระเจ้าจะถึงกูยัง
เพิ่นกินข้าวเที่ยง
มันก็จะมาแต่ไส
ขอนี่ 1,000
เพิ่นเว้ากันกลางคืนนะ เองนอน
ว้าย
อย่าเฮ็ดหยังกับกู
กับเสียงนกเด้อทุกคน ม่วนๆ แถวนี้นะ
ได้
ยัง
สัญญาณบ่มี
กินในแกง
หมากถั่วดินใหญ่เก็บสบายเลยทุกคน นะ หยุมเอา หยุมเอา
ได้แล้วอันนี้
เอากระถิ่มใส่คุใส่ถังนี่แหละ มันก็ไปหายใส่สอบ ถังเท่าไรเฮ้ย ถังเบิดถังสีนี่ ผ้านี่ย่าน ลมบ่พัดแล้วมันย่านลง
15 โล 10 โลก็ได้ 30 โล
หน่วยใหญ่มันเก็บสบายอยู่ หน่วยน้อยก็มีมันเบิดไปละงวดก่อน
10 โล
ได้แล้ว
คายทุกคน คายคือข้าวนี่นะ หมากอันนี้นะ พอใบมันคายนี่นะ นี่ อันนี้หน่วยอ่อนมัน โอ้ อากาศดี มันเย็น ก็เย็นอยู่ ใครอยู่ได้อากาศเย็น มันอยู่ทุ่งนา เฮาอยู่ในสะแลมทุกคนเลย อยู่ในสะแลมแล้วมันอากาศเย็นอยู่ ลมพัดมาตามทุ่งนาเด้ ออกจากสะแลมน่ะเย็นฮ้อนเด้อ
ส่งมา ส่งมา
อันลมบ่พัดมันลงมาผาอันนี้นะ ถ้าลมพัดแล้วมันสิขึ้น เขาเจ้าเพราะว่าเห็ดปวกออก ออกทางไหนเฮ้ย ในฝนตกทางนั้นเนาะ เห็ดปวกมันออก ทางเฮาน่ะยังบ่ทันได้ออกพุ้นแหละ หม้อสิดำนาแล้วเห็ดจั่งสิออก
ลมไม่สัญญาณ เห็นบ่
โอ้ย ตาย
ไปเด้อ
บ่ตาย มันตื่น
เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทุ่ง ทุกคน โอ๊ย
เอาถ่าย เอา เอา
บ่เห็นหูมันมืดคือมาแล้ว
ได้เลย
ดกนะทุกคน ดูตัวดินนะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่
นางเก็บมือเดียว
บ่ มือถังเจ้า
โอ้ย มันอยู่กกใหญ่
บ่ต้องเลย
เป็นหยังไผสิ
ทำคลิปเห็ดปวก
มันไปซื้อบ่ มันจะไปซื้อจะที่เด้อ
ไม่ไปซื้อมันกลัว มันเฮ็ดให้กูมันชื่นนี่กลัว
โลนะ มันหายมึงบอก
เอาตัวกล้วยเป็นหยุกโป้อีเด้
ไร
ดกๆ ทุกคนผม
เนี่ยก็
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ยายบ่ได้มาบ่ซั่นน่ะ
ทุกคนมีตลาดน้อยมาขาย ทุกคนผู้อยากกินก็ซื้อเพิ่นว่าผม
คนมากินจะมีตลาดน้อย
มีตลาดน้อยมาเลาะขายแนวอยู่แนวกิน ทางบังทางใด บังทางใดละบัดนี้ โอ้ย โอ้ย เบิดแพงยังทองถุงหนึ่ง เฮ้ย จังยังหอยตะแลนอยู่พู้น เบิดแล้วพู้น โอ้ นี่ก็ไปซื้อ โอ้ย แม่นผัดหมี่นะ ผัดหยังนะ แม่นบ่สิเบิดนะ หรือว่ากล้วยทอด โอ้ ขนมไข่หงส์
กิน ไอ้อยากไข่หงส์
ไข่หงส์ไข่ห่าน
ไข่นกกระทา
ทุ่งนาทุ่งนี้มีแต่สวนถั่วดินนะทุกคน <coughs> แม่นเบิดทั้งมวลนะ บรรยากาศคักทุกคน ฟ้ามืดช่วงบ่ายๆ โอ้ อันนี้เฮากันลมพัดลงๆ เลย ระเบิดพอดีเลยตีละคายนะ
สามอัน 50 อันละ 10,000 บ่
เบิด 50 เบิด 50 บาทมันวะ
สามอัน 50 บาทก็ 30,000 น่าเอาเงิน
ค่ำๆ บ่ายๆ ทุกคน บ่าย 2 บ่าย 3 แกะมาซื้อก็ได้ทางหนึ่งเลยเด้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ก็กระสอบหนึ่งทุกคน แม่มาซื้อค่าสวน เพิ่นจะซื้อก็มาซื้อเลย ได้สอบหนึ่ง ก็ได้ครึ่งสอบ ถ้ากระเทนได้ปิดในใส่ ทวียายแตว ลูกกับผัวเพิ่น
กัดคนเขาก็กัดเขาเอง
เก็บก่อนเด้อ
ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้เนาะ ดกบ่ทันให้เบิ่งแน่ โอ้
ดกได้
ดกได้ทุกคนพวก โอ้ โอ้
โอ้โอ้
แล้วบ่มีแนวผัวบ่นะ
บ่ บ่มี
เจ้าก็เมือนำไผก็ได้ เออ นั่นเนี่ย
ก็ขาเขาผลิตมาใหม่
ฮะ
ขาเขาผลิตหา
แม่ป้า
ตื่นเป็นบอกคุณ
ฮะ เอาจะไปนั่งรถไถเนาะ เจ้าก็เมือนำป้า
เมือนำไผก็เมือเนาะ
เจ้าเมือ เมือให้แม่
ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆทุกคน ถ้าว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่เด้อฝนตกมันสิไปก่อนบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่
มาก่อน
มาขุดถั่วดินมานี่
เมื่อและคนงานนะ นะ เจ้าสิเอาอีกว่ามืออื่นคนนะ เขาสิมาอีกว่ามืออื่นนะ ของเจ้าบ่ เออก็ได้ว่าเจ้าแล้วแล้วเขาอยากได้ เออคันเจ้าแล้วแล้วแบ่งกันเด้อ
เมื่อบ่ฝนตกละเมื่อบ่
แล้วคือกันแหละ
โอ้โอ้โอ้
จะสิเมื่อทันหรือเปล่าทุกคนผ้าก็เหลื่อมมามาทางพู้น เห็นผ้าเหลื่อมอยู่ บ่แม่นตั้งเท่าใดกิโลเมื่อ5 โลเมื่อฮอดเฮือนเฮา
เห็นบ่ข้างหลัง
ดกได้ทุกคน
มันจางแล้ว
มันตกแล้ว
ได้อยู่ดอก
โอ้ยใช่แล้วนะคือสิเนาะดอก
สิจ้า
เอ๊ะเอาไปต่อลงน้ำเลยลูก
ไว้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 ได้อยู่ อีกสอบหนึ่งทุกคน
บ่เต็มซ้ำ
บ่เต็มพอดีบ่
ยังอีกคู่หนึ่ง
นี่คู่น้อยหนึ่งเนาะ
คู่นี่แหละ
น่าดี
แม่งแล้วข้างหน้ากูขาดเบิดแหละปานนี้ปู๊นะ นี่ขีดเลย
ตายแล้วจ้ะเฮ้ย
บ่เหลือแล้วนี่นะ นะเนี่ยไปเห็นผลขาวโพกบ่ทันซ้ำนี่นะ
เมื่อก่อนนะแม่ยังอยากมานะ